สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้หลวงตากำลังพักครับ มีบ้านพักหลังหนึ่งมันมีหลังบ้านมีโขดหินเด้อพี่น้องเด้อโขดหินหลวงตาพักผ่อน พักผ่อน อยู่ครับพอดี พักยกเพิ่นที่เข้าห้องน้ำพอดีครับไปเบาไปเบานี่แหละครับวันนี้มีหินมีหินก้อนหนึ่ง เป็นพระลานครับพี่น้องเออพ่อใหญ่สายก็เลยบ่ได้ถ่ายดอกเพิ่นพักผ่อนเอนเอนหลังกับหินเลยครับพี่น้อง เออเอาไป พอดี เพิ่นเข้าห้องน้ำห้องน้ำบ้านว่างเพิ่นก็เลยบ่มีน้ำครับ หลวงตาก็เลย เออ ครับ ภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อเออญาติโยมสาธุชนพุ่นล่ะครับถ้าหลวงตารอหลวงตาอยู่นี่หลวงตาก็ยัง หลวงตาพักยกอยู่ครับพักยกอยู่เออนี่พี่น้องเพิ่นรอท่าครับหลวงตาพักยกพักพักผ่อนอยู่ครับ พักผ่อน พักผ่อนแล้วก็ ทีมงานแล้วก็ลูกศิษย์ มูลนิธิเขาเจ้าก็รอครับรออยู่นี่แหละพี่น้อง ทีมงานในบ้าน นะครับเพิ่นมา เออเฮงเฮงครับ ตาม ตามบ้านเลขที่เพิ่นพร้อมบ้านเลขที่ <laughs> เออเออ บ้านเลขที่ แต่ว่าบ้านว่างบ่อันนี้เฮ็ดไปซื้อ
บ้านว่างบ้านพี่สาวเนี่ย
อ๋อครับครับบ่เป็นหยังก็เอาบ้านเลขที่นั่นล่ะเจ้าของล่ะ
บ้านบ้านเลขที่เจ้าของ
ครับ
บ้านที่ไหนวะ
เออ ครับอันนี้
บอกบ้านเจ้าบ้านเลขที่ยังวะ สี่สิบเอ็ด
เออสี่สิบเอ็ด
It's okay I ask for her.
เออ บอกกัน <laughs> หลวงตามาพักบ้านว่างเพิ่นพักอยู่หลังบ้านนะครับเด้อ พักอันนี้บรรยากาศญาติโยมรอครับรอรอรอถ่าย รอถ่ากราบหลวงตาครับหลวงตาเมื่อยพักยกแล้วครับเซาเมื่อยเซามีแฮงนะครับเนาะ เออพ่อใหญ่สายก็เลย เก็บบรรยากาศภาพบรรยากาศ เอามาฝากพี่ฝากน้องรถจอดเป็นแถวครับพี่น้อง คุณนะครับพี่น้องแฟนเบิดครับ จอดครับรอหลวงตาพักผ่อนครับ วัดจังได ครับ
ไปข้างหน้าอำเภออะไรครับ
อำเภอสังคมอันนี้บ้านสุดท้ายเป็นบ้านของอำเภอศรีเชียงใหม่
อ๋ออันนี้เป็นบ้านสุดท้ายของอำเภอ
บ้านสุดท้ายของอำเภอศรีเชียงใหม่บ้านห้วยช้างเผือกครับ
ของอำเภอศรีเชียงใหม่ บ้านห้วยช้างเผือกนะครับ
ครับตำบลพุทธบาทครับ
ตำบลพุทธบาทอีกอีก
อำเภอศรี
อีกประมาณยี่สิบกิโลถึงอำเภอ
คือสังคมครับ
ศรีสังคม
อำเภอสังคม
อำเภอสังคมนะครับ
ครับครับ อำเภอสังคมครับ
ตามมาก
อันนี้ญาติโยมครับ ญาติโยมรอ รอหลวงตาหลวงตาดิ้นหลวงตาพักผ่อน หลวงตาพักผ่อนนี้ครับเด้อนี่ภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เออ เป็นบรรยากาศญาติโยมรอหลวงตาหลวงตาพักเศร้าเมื่อยอยู่ครับ เออแต่หลวงตาลงมาเลยพ่อใหญ่สายสิ พาพี่น้องชมอีกเทื่อนึงนะครับเด้อ สวัสดีครับ